สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ อาหารอีสานนะครับ คอหมูย่าง ลาบหมูครับ ตำปูเนาะนี่เนาะ ตำปูครับผม ตำลาวบ้านเฮานะครับ ไข่เจียวครับกับข้าวเหนียว ตับหมูทอดกระเทียมครับ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วิลินสวัสดียังลูก
ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> มื้อเย็นวันนี้อ่ะพ่อวันนี้เรามีอะไรคะ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาซิมอาหารอีสานนะครับ สั่งมานะครับผมมากินครับง่ายๆ เลยนะครับ อยากกินตับหมูทอดก็เลยกินตับหมูทอดไข่เจียวตำลาวครับผม อันนี้ของวิลินครับ คุณแม่ทำให้กินตอนเช้านี่ฝีมือคุณแม่นะครับทำอาหารให้ลูกเอง ผักสดลาบหมูแล้วก็ข้อหมูย่างแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับข้าวเหนียวเรามีสามห่อนะครับ ของวิลินด้วยห่อหนึ่งลูกนี่ โอ้ย เห็นคนอื่นเขากินโชว์แล้วเราน้ำลายไหล เราก็เลยต้องเอาคืนบ้างครับลาบหมู เอ้ยไม่ใช่ลาบหมู บ้าเหรอ ตับหมูทอด
ลาบหมูค่ะทุกคน
ไข่เจียว เมนูที่แบบว่า ง่ายนะอร่อยมาก ไข่เจียวกับข้าวเหนียวครับ อุ้ย มีคนจุ๊จุ๊น้ำลายไหลข้าวเหนียวลูกวิลินนะครับ เป็นลูกหลานคนอีสานโดยแท้เลยครับ มักกินข้าวเหนียวหลายหลายแม่นบ่
วันนี้นะวิลินก็มีข้าวตุ๋นค่ะทุกคน ข้าวตุ๋นฟักทองไข่แดง ใส่ฟักด้วยแล้วก็ตับบดแซลมอนค่ะ
ว้าว
ครบห้าหมู่เลย
ตอนแรกว่าจะใช้ส้อมมัน
มันไม่คือ
มันไม่คือว่ะ กินส้มตำมันต้องกินใส่ข้าวเหนียวลูกเนาะคุณชิมคอหมูย่าง
นี่
อืม
มีใครดูมนต์รักนักพากย์กันบ้างแล้วหรือยัง
โอ้โห เพิ่งเห็นนะครับ มี tie-in ด้วย Netflix นะครับ ตอนนี้ยังมีให้ดูอยู่นะครับ แอบเข้าไปส่อง ยังอยู่ที่อันดับ 1 นะครับนี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์ที่ เป็นเรื่องราวการเดินทางใช่ไหมลูกนะครับ แล้วก็เป็นหนังย้อนยุค เป็นหนัง feel good แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบหนังแบบเล่าเรื่อยๆ เหมือนเราเข้าไปอยู่ในหนังด้วยอะไรเงี้ยก็แนะนำครับสำหรับมโนรักนักพากย์หัวหน้ามานิดคอนเฟิร์ม
น้องวิลินนะคะ ชอบกินข้าวกับพวกเราค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวเนี่ยวิลินจะกินข้าวเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้ากินคนเดียวเนี่ยจะแบบกินไปเล่นไป <laughs> กว่าจะหมดชามนึงนะคะ เกือบชั่วโมง
อยู่ในวัยที่เขาแบบ
กำลังเล่น
กำลังติดเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องพยายามหาวิธีหลอกล่อฮะ เราก็ต้องมานั่งกิน
กินไปด้วยอะไรเงี้ย หาของที่น้องชอบกินนะคะ ใช่กินเรื่อยๆเรื่อยๆ
เห็นพ่อแม่กินเขาก็น้ำลายไหลฮะเขาก็จะแบบว่ากินได้ดีขึ้นเนาะ
อือฮึใช่
นี่ส้มตำอร่อย
ไหนมีชิม หัวเราะหัวเราะ
ว่าแซ่บครับ นี่
ตอนนี้ก็แซ่บค่ะ
มีผักไหมครับ มีลองตักไหม
อร่อยมากพ่อ <laughs> ยิ้มยิ้ม
ต้น
เดี๋ยวเราจะไปทริปกันแล้วเนาะอีกไม่กี่วันนะคะ
ครับ